ด้านม.อุบลนะคะ อบรมถ่ายทอดความรู้การปลูกป่า ปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตร สร้างอาชีพเสริมแก่เกษตรกรค่ะ
จากชอช้างมันก็
คณะวิทยาศาสตร์และคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดโครงการบริการวิชาการอบรมเชิงปฏิบัติการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกป่า ปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตร โดยการสนับสนุนจาก The Mushroom Initiative เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ในการส่งเสริมการฟื้นฟูป่าชุมชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วยบ้านโนนงาม อำเภอวารินชำราบ บ้านตู อำเภอกุดข้าวปุ้น และองค์การบริหารส่วนตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชลิดาปุกหุต คณบดีคณะวิทยาศาสตร์เป็นหัวหน้าโครงการ และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุทัยอันพิมพ์ อาจารย์คณะบริหารศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกเห็ดเป็นวิทยากรบรรยาย พร้อมนำฝึกปฏิบัติ กิจกรรมดังกล่าวมีเกษตรกรสนใจเข้าร่วมจำนวนกว่า เก้าสิบ คน จัดขึ้นที่บริเวณวัดบ้านโนนงาม และแปลงเรียนรู้เกษตรอินทรีย์คุณพ่อสมพงษ์เนตรวงศ์ บ้านโนนงาม ตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุทัยอันพิมพ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกเห็ดกล่าวว่า โครงการปลูกป่าปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตร เป็นอีกหนึ่งโครงการบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สนใจในเรื่องของการปลูกป่าและปลูกเห็ด ซึ่งมีความสำคัญยิ่งต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ทั้งในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ช่วยกันปลูกป่า และยังใช้ประโยชน์ในการปลูกเห็ดสำหรับรับประทานในครัวเรือน หรือจำหน่ายสร้างรายได้แก่ครอบครัว ซึ่งต้นไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเห็ดนั่นเอง การจัดอบรมแบ่งเป็นการให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎี และนำฝึกปฏิบัติ เรียนรู้วิธีการทำน้ำเชื้อเห็ด อาทิเห็ดระโงก เห็ดปลวก เห็ดผึ้ง ซึ่งมีการนำไปปลูกที่รากของต้นตระกูลยาง นอกจากนี้โครงการยังแจกพันไม้ต้นยางคนละสามต้น และแจกน้ำเชื้อเห็ดที่ผสมเสร็จแล้ว เพื่อให้เกษตรกรนำกลับไปปลูก และเพาะเชื้อที่บ้าน ซึ่งจะมีทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีลงพื้นที่ชุมชน
ก็ได้ความรู้ไปเยอะครับ แล้วก็จะเอาไปปรับใช้ที่ของเราเองนะครับที่มีอยู่แล้วแล้วก็
ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
ตอนนี้ก็ลงมือปลูกป่าไปบ้างบางส่วนแล้วก็จะเอาเรื่องเห็ดเห็ดไปไปเพิ่มเติมครับ
นับเป็นอีกหนึ่งโครงการทีมนักวิจัยที่ได้นำองค์ความรู้ถ่ายทอดได้จริง
สำหรับโครงการบริการวิชาการวันนี้นะครับเราก็ได้จัดนะโครงการเรียกว่าโครงการปลูกป่าปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตรนะครับ
สำหรับเกษตรกรสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ชุมชนและสังคม ซึ่งมหาวิทยาลัยดำเนินการตามพันธกิจมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็เป็นหนึ่งโครงการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ร่วมกับประเทศฮ่องกงนะครับที่
ด้วยเป้าหมายที่สำคัญคือการเป็นมหาวิทยาลัยในดวงใจของชุมชน
เราพยายามที่จะให้
และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในอาเซียน
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูกป่าแล้วก็ปลูกเห็ดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเกื้อกูลกันอยู่แล้วนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเห็ดมันก็เป็นอาหารนะสำหรับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและนวัตกรรม
แล้วก็ในส่วนของต้นไม้เนี่ยนะมันก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะของเห็ดนะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มีการจัดนะโครงการบริการวิชาการอยู่ที่บ้านโนนงามนะตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งก็มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมาทั่วสารทิศเลยนะครับซึ่งนะจริงๆแล้ววันนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ที่สักสามสิบคนนะแต่มีพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนะครับนะแล้วก็แม้กระทั่งจังหวัดนะอำนาจเจริญนะแล้วก็รวมทั้งมุกดาหารนะครับที่มาร่วมอบรมกับเราในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมีการ สาธิตนะในเรื่องของวิธีการทำเชื้อเห็ดนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อเห็ดละโงกเห็ดปวกนะแล้วก็ในส่วนของเห็ดผึ้งนะครับวันนี้เราก็จะสาธิตแล้วก็ ปลูกเข้าไปในต้นตระกูลยางนะครับพืชตระกูลยางนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยสามารถที่นำกลับไปปลูกนะที่บ้านแล้วก็เพื่อที่จะให้ได้กินเห็ดแล้วก็สามารถที่จะมีต้นไม้นะในการที่จะไว้ใช้ประโยชน์ในต่อไปในอนาคตครับ